สวัสดีครับผมพอกับ LuiNee Channel นะครับแล้วก็ยายหมูนะครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้จะพามากินหน้ากากหมูครับ คนฮ่องกงเขาจะลืบเอาแต่หน้ากากมันครับ กระดูกเขาจะเอาถิ่มแล้วก็ลิ้นนะครับผม ลิ้นเมนูเด็ดๆนี่ลิ้น น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ผักสดๆ ไปเลยพี่น้อง กินอะไรมันนี่คือดังมันนะครับผม ดังหมู มามาพี่น้องมาสุขุสุขคนมาเด้อ
หายใจไปอีมาเห็น
โอเคครับ เอาอะไรก่อนยายเอาข้าวเหนียวเขา
โอ้ยเขาลืมผัวเลยเด้อเด้ อีเขาลืมผัว
เอาหูกันบ่
ไว้กินไปกินมันโลดตามสบาย
อาจจะปาลิ้นให้
ไว้บ่ปาดอกบีเอา
กัด
จำ
กัดเลยกัดไอ้เนี่ย มาพี่น้องมามาผมจะลองหูมันก่อน เอา พี่น้องมาหูหมู เล่นกับแก้มเหมือนเดิมครับ ไป ไอ้จุ่มเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ นะ
หมูกรอบกรอบกรอบ จะดูไพ่ครับ น้ำจิ้ม
โอ้มันน้ำจิ้มรสเด็ด รสเด็ดจริง
เผ็ด อร่อย มีพ่อเบิร์ดต่อครับพี่น้องเอามาโชว์พี่น้องซื้อครับ ตัวเป็นไง กัดกินยังสิเลยเตี๋ย
ๆอืม
คนละลิ้นเลยเตี๋ยน้องกับเบื่อ
พี่ก็มากินดังมันเนาะ
ล้างลิ้นครับ
พี่น้องเบิ่งดังข่อยก็ดังหมูอันใดไง โอ้ยก็ดังวัวเนาะข่อยดังสวยจังเนาะ
ครับสดๆครับ อันนี้สดๆ
อืม หลอก เอาหัวหมูหลอกพี่น้องเนาะ
หมูมันแซ่บด้วยยาย ดังมันแซ่บ
เงยจะไปเฮ็ดดังมัน
นี่จะกัดเตี๋ยกัดเลย โอ้ย
อย่างนั้นเลย
โอ้ยอยากหัวย้ายหัวเอา จิต้านให้โอ้ยเนาะ กินแบบนี้ขึ้นหอด
พี่น้อง
พี่น้องครับผม เอานี่หูมันเอาลิ้นมันแซ่บๆโรยลงไปน้ำจิ้ม เออหอมแก้มเจ้าเนาะ หอมอัน มันเหลือหวานหน่อยครับพี่น้อง ดังมันจะกุดๆ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง ทำยังไงเลยครับ
เข้ากัน เขาเรียกคะน้าหมูกรอบแต่อันนี้คะน้าหมูดิบ
ลองมากินดิบบึ้ง แช่เกลือ แช่น้ำเกลือแล้วหรือเปล่า
แซ่บขนาดนี้ เราเห็นเขาขาหมูเขาวิ่งขนามว่ะ อันนี้มันก็กิน คะน้าหัวหมู บัวจับเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ทำยังไง เขาจะแซ่บเขาลืมผัว
จริงไหมไม่หู โรคงานเลยมา
โอ้โหต้องหา
จะลองสงกรานต์ครับพี่น้อง น้องกับเอื้อย ได้ไปเที่ยวไซเดี๋ยวครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ เอาก็เล่นตัดเอาไม่ใช่แล้วบ่
เบี้ยว
เบี้ยวอ่ะ แบบนี้ต้องใช้มีดหั่นครับ มันน้ำจิ้มครับพี่น้องน้ำจิ้มตำเอาครับบ่แหลกปานใดสุดเลยนี้ แซ่บคือเก่า เอาแก้มมันบ่
ต่อมา วัด
แก้ม
พ่อแม่พี่น้องหมูกินหมูมัน
แซ่บแล้วพี่น้อง หนึ่งเอาเด้อครับ ล่างนี้แล้วหนึ่งเอา รู้พี่แล้วผมมักปากกระจับมันผิดแล้วดัง หูดังมันผิดแล้ว แล้วก็จุ่มเลยครับ จับสวย ผักจิ้ม ไอ้ให้น้ำจิ้มแบบก็แซ่บครับ
บอกเขาบอก
ไม่เอาเอาจะคำนึง มาจงมาอะไรเอาไงครับ
มาแล้วทำนี่แหละ
เอาละ
มา พี่เปล่า
จำเป๊ะเขาจำเป๊ะ นี่ก่อนกับปากแปะเฮ็ดสำเนียง จำพิษ ผักแก้ว โอ้ยแซ่บอยู่เด้ แซ่บแซ่บพี่น้องมามา ไม่หมูกินแซ่บเด้อครับหัวหมูน่ะ กินผู้เดียวก็แซ่บครับ ครับนี่ผู้เดียวอย่าง ยำก๊อดๆดีค่ะ ยำก๊อดๆดีค่ะเอายังอีก
พี่บังมือ
มีแต่หมองแซ่บๆแล้วเนี่ย ชื่อเขาก็เฮ็ดเป็นหน้ากากม้าให้ยังชื่อเหรอครับ
มันไม่เป็นหัวหรอกจ้ะฮ่องกงเขาเอากระดูกออก
มันเป็นหัว เขากระดูกนี้ครับเขาลืมออก เป็นหน้ากากแบบนี้ คือบ้านเขาที่บ้านเขาเป็นหัวต้มจะปิดเลย
อืม
นะ
อืม เลย เอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง
เอา <laughs> นั่งกับเอื้อยมีแต่เมนูหมู เนี่ยตอนนี้ไง ด้วย ทำไงไปเลยพี่น้อง
ก็สมบ้าน
หั่นไปหั่นมาหั่นมือเจ้าของเหอะ โอ้แซ่บแซ่บ เบิดคำบรรยายพี่น้องเอ้ย ลองให้กินมันด้วยครับเด้อ
บ่หลายเด้อ ห่วงกินอยู่
เนื้อเอาแตหนามันยังจะโอเคครับ กินง่ายครับ
ต้องการบ้านเฮาก็ฉลองเราท้องร้องเบียร์ น้องก็เอื้อยฉลองก็หักหัวหมู
นี่แหละ เมนูเด็ดอะจากพระเจ้า เมนูแซ่บ บ้านเฮานี่บ่แม่นว่าท่านได้ซื้อ
เขาอิ่มละเขา
ง่ายเด้ต้องได้สั่งในบ้านเฮา
จองพุ่นแล้วหล่น
อยู่นี่น่ะอยู่นี่หมู
อันนี้ไปเร็วก็ได้เร็วกันแล้วจ้าไปซ่าก็ไม่ได้
แม่น เขาเจ้าก็กินดีกันเหรอครับ พอปีใหม่ กินหมูอะไรจะได้หมูหมู
คอยสิได้นั่นนะพี่น้อง
จะก็เอาลิ้น ลิ้นกับซดครับมันหนึ่งใช่กัน พูดแท้ให้กินผักเก่งแท้ เฮ้ยตัวน้ำจิ้มไหม ตัวน้ำจิ้มก็เพิ่งไปดาวมานะครับตัวน้ำจิ้ม
มันเข้ากันเลยพี่น้องเออขนาดกับหมูน่ะ
แซ่บวะ
มันเข้ากัน
มาแล้วตัว มีไหมมาจีนอย่างกรอบ กรอบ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  เบิดไปแล้วหูนึงน้องแบบ มันต้องเป็กเรามากินแล้วพี่น้อง
โอ้ยบ่เป็กกับแซ่บจ้ะ
ลืด จำแบบ กินบ่เบิดได้ว่ากันได้อพี่น้องเด้อมันหนากากไงเติบเด้อ ยายเคยอิ่มแล้วครับ เอาพี่ละ ยิ้มไป
กินให้เยอะลูก
อย่างที่แล้วครับ
โอ้ยมือกล่องจับกล่องให้พ่อแม่ขาดตอน
จัดช่วงครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้กะเพราะสำนีเนาะครับเนาะกะอิ่มแล้วแต่ว่ากับไม่เป็นว่าอิ่มเต็มที่ครับแต่ว่าก็จะลิ้มหลังกล้องคือเรานะครับผม คลิปนี้กะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้LuiNee Channel นะครับ ไอคลิปใดก็คอมเมนต์มาใต้ข้างล่างคลิปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ Love you.